สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง ความสุขทาโร่ช่วงแห่งความสุขนะคะช่วงแห่งความพลังบวกให้กับทุกคนนะคะคุณจะเข้ามาดูในช่วงไหนขอให้คุณได้รับพลังงานบวกนั้นจากแม่หมอไปเลยนะคะทุกคนนะคะในค่ำคืนนี้นะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายนะคะทุกคนเราก็นะคะขอขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าคนที่กดไลค์กดแชร์กดเมนต์ทุกๆคนเลยนะคะและไม่ข้ามโฆษณานะคะ random นี้นะคะเราค่ำคืนนี้เราคิดถึงหลวงปู่ดูอ่ะทุกคนเราก็เลยแบบ บางคนอ่ะมันจะมีช่วงเวลาที่แบบ มีความสุขก็คิดถึงเศร้าก็คิดถึงมีปัญหาก็คิดถึงคนที่จะเข้าวัดได้นะมีสองสามอย่างนี้แหละทุกคนใช่ปะนะคะเราเห็นบางคนแบบเศร้ามากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราก็เลยเอ้ย หาหลวงปู่ดูดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมรสุมของคุณมรสุมชีวิตของคุณคุณจะออกจากวงเวียนมรสุมนี้ได้ไหมหรือว่านะคะคุณจะกลับไปอยู่ที่จุดจุดเดิมให้หลวงปู่มาช่วยชี้แนวทางนะคะทุกคนนะ นะคะเอาหลวงปู่เป็นที่ตั้งเรายังไม่ตั้งหัวข้อนะแต่ว่าให้เชิญหลวงปู่มาช่วยนะคะ ขอทุกคนนะคะเพ่งมาที่ไพ่นี้นะคะทุกคน โอเคค่ะนะคะเราขอสับไพ่ก่อนนะคะทุกคนนะคะหลวงปู่ดูเป็นหลวงปู่ที่แบบว่าถ้าใครท่องพระมหาจักรพรรดินะคะนั่นแหละคือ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 คาถาที่หลวงปู่นะคะ เลยอธิษฐานว่าเอ้ยนะคะขอหลวงปู่มาช่วยเปิดด้วยเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงมรสุมชีวิตของคุณจะผ่านไปได้ไหนบางทีแบบบางคนมันเหมือนทางตันนะทุกคนบางทีเราก็เป็นเหมือนกันนะทุกคนนะคะเอามาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะ วิความไม่ได้ดั่งใจการงานนะคะการงานของคุณเริ่มนิ่งแล้วนะคุณมองหางานอีกงานหนึ่งเข้ามาเสริมสิ่งที่ไม่ได้อย่างใจสิ่งที่คาดหวังจะไม่เป็นดังหวังความเศร้าเสียใจ ตรงฮิวใจตัวเองให้ได้นะเดี๋ยวคุณเป็นโรคซึมเศร้านะทุกคน คุณจะต้องแบบฮิวใจตัวเองให้ได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะนะคะบางคนน่ะเครียดมาก เดอะสตาร์ นะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะทุกคนจ๋าสิ่งใหม่ๆสิ่งที่คุณโหยหาสิ่งที่คุณปรารถนากำลังเริ่มขึ้นแล้วนะคะไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเผชิญอะไรหนักหนาสาหัสมากมายแค่ไหนนะคะมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะในช่วงเวลานี้สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นในตัวคุณนะคะในครอบครัวคุณถ้าใครแต่งงานแล้วนะคะก็จะเกิดขึ้นในครอบครัวคุณแต่ถ้าใครยังไม่เกิดยังไม่แต่งงานนะคะสิ่งดีๆก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะคะ งานใหม่สิคะงานนะคะการงานของคุณคุณคิดว่า นะคะ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหม มันจะเป็นไปตามที่คุณหวังไหม แน่นอนมันกำลังจะตั้งตัวได้ และมันจะก้าวกระโดดบางคนนะคะ อ่า นี่คือราชาถือไม้เท้า ราชาที่นะคะ มีความเก่งทางด้านการงานฉลาดนะคะ รูปหล่อพ่อรวยนะคะ ฉลาดหลักแหลม เก่งทางด้านการบริหารงานนะคะ แน่นอนชีวิตในด้านการงานคุณจะประสบความสำเร็จ งานของคุณบางคนเข้ามาถามเรื่องงานนะคะว่า งานที่ทำอยู่เนี่ยมันเหนื่อยมันท้อมันเจอคู่แข่งเยอะเหลือเกิน มันจะเป็นยังไงนะคะนะคะ สิ่งดีๆสิคะ บางคนเพิ่งเริ่มงานใหม่ บางคนเริ่มนานแล้วนะคะ Page of Wands เกี่ยวกับงานจริงๆด้วยนะคะ ทุกคน บางคนเพิ่งนะคะ ได้เริ่มงานใหม่ เพิ่งตั้งตัวเรื่องงานอาจจะเป็นแบบว่า อ่า สองสามเดือนนี้ก็ได้นะคะ คุณเลยมีความกังวลว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ได้นะคะ The Wheel of Fortune นะคะ นะคะ จงเมื่อ The Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ปู่หลวงปู่ดูมาช่วยคุณแล้วนะคะ โชคลาภนะคะ เงินทอง ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด โลกที่เคยมืดมนของคุณ มันจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะ อย่าเศร้านะนะคะ ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ ปัญหาใหญ่เข้ามา ปัญหาธรรมดาก็หมดหมดไป ไม่มีปัญหาเรื่องงาน ก็มีปัญหาเรื่องคน ไม่มีปัญหาเรื่องคน ก็มีปัญหากับตัวเอง ไม่มีปัญหากับตัวเอง ก็มีปัญหา อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ทุกวันมันก็มีปัญหามากมายใช่ไหมคะ ทุกคนนะคะ อยู่กับตัวเองถ้าแบบว่า อยู่กับตัวเองไม่ได้นะคะ หรือว่าคนมาพูดในแง่ลบกับคุณอย่างเงี้ย ออกไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะ หา passion ใหม่ๆนะนะคะ งานนะคะ งานอีกแล้ว แสดงว่าคนที่เข้ามาดูอยู่ดูเนี่ยมีปัญหาเรื่องงานแน่เลยนะคะ งานของคุณจะหนักขึ้นแน่นอนนะคะ หนักคุณสามารถทำงานหนักๆ ยิ่งงานหนักนะคะ เงินก็จะมาคิดแบบนี้นะคะ ทุกคน Hanged Man นะคะ ตัวตนของคุณ The Moon คุณมีความเป็นกังวลความคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็เจ็ดอ่า เจ็ดไม้เท้า การต่อสู้ความต่อสู้ของคุณนะคะ คุณรอ คุณรอแบบว่า อุ๊ย งานที่แบบว่าเราทำอยู่เนี่ยมันจะดีหรือ มันจะดีหรือเปล่าว่าเราทุ่มกับมันเต็มที่แล้วนะนะคะ แล้วทีนี้นะคะ มันจะดีไหม ถามว่ามันดีสิคะ ขึ้น The Wheel of Fortune แล้วก็ราชาถือไม้เท้านะคะ แล้วนะคะ มันจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรไหมนะคะ บางทีคุณก็รอแบบ ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Empress นะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ คุณคือผู้ให้ คุณจะมีความสุข เป็นดั่งราชินี Empress ความสุขสมบูรณ์อยู่ในตัวคุณ คุณจะได้รับความสุขอีกครั้ง คุณจะสวยและรวยมาก คุณจะหล่อและ perfect ชีวิตของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ชีวิตชีวาของคุณที่คุณเคยปรารถนา จะกลับมาหาคุณแบบนี้เลยนะคะ คุณจะเป็นคนมั่งมีสีสุข ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะคืบคลานเข้ามา เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune แล้วมันขึ้น The Empress Empress คือความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความเป็นเพศแม่สูงบางคนนะคะ บางคนก็แบบว่าจะมีน้องเลยค่ะ ความเป็นเพศแม่สูงมากนะคะนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฮิวใจคนอื่น เป็นคนช่วยเหลือเผื่อแผ่ ถ้าเป็นนักบริหารก็ลูกน้องรักอะค่ะทุกคนนะคะ ถ้าเป็นนักบริหารลูกน้องก็รักนะคะ The Magician ความสำเร็จมาด้วยมือของคุณเองนะคะ คุณปั้นด้วยมือของคุณเองนะคะ ความสำเร็จคุณสามารถเนรมิตได้เลย แค่คุณนะคะ อุปสรรคไม่ชอบอยู่กับคน นะคะ อุปสรรคจะหายไป The Magician ลงมือทำได้เลยนะคะ อยากทำอะไรให้ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เมื่อคุณเข้ามาคุณอย่ารีรอนะคะ ว่าจะพร้อมจะพร้อมนะคะ ให้ตั้งใจทำเต็มที่ งานอะไรมารับเลยนะคะ งานอะไรมาโอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ ที่รัก The Moon คุณมีความคิดมากคิดเยอะเป็นกังวลนะคะ คุณมีความคิดมากคิดกังวลมากมากเลยว่ามันจะใช่หรอนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณก็หวังหวังหวังนู่นหวังนี่แต่มันก็ไม่ได้ดั่งหวังนะเฮ้ย ได้สิคะ ความสุขกำลังคืบคลานเข้ามาแล้วนะคะหนึ่งถ้วยความสุขที่คุณปรารถนามาเนิ่นนาน มันกำลังทยอยส่งผลนะคะ ช้าๆได้พาเล่มงามนะคะ มันกำลังทยอยส่งผลให้คุณได้รับแน่นอนค่ะ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ มีถ้วยใหญ่ๆรองรับ โปรดจงรับนะคะ ขึ้น The Wheel of Fortune ตรงกับ The Wheel of Fortune ด้วยนะคะ โปรดจงรับนะคะ ความสุขนี้นะคะ ที่หลวงปู่มอบให้คุณ หลวงปู่มองเห็นนะคะ ปู่มองเห็นนะนะคะ คุณจะได้นะคะ ได้มีการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ เรื่องหุ้นส่วนก็ได้นะคะ แน่นอนสามเหรียญการมีหุ้นส่วนนะคะ การเจรจาต่อรองเกี่ยวกับนะคะ การดิวเงินนะคะ เงินตราระหว่างประเทศก็ได้นะคะ มีการเทรดหุ้นหรือว่ามีการลงทุนนะคะ มีการลงทุนแล้วคุณก็ได้กำไรนะคะ การ การลงทุนครั้งนี้คุณคือผู้ชนะค่ะการลงทุนครั้งนี้คุณคือผู้ชนะไม่แน่นะ คุณอาจจะนะคะ โชคดีก็ได้ ฟ้าหลังฝนมันจะสวยงามเสมอ แน่นอน ราชินีถือเหรียญ แน่นอนค่ะ แน่นอน ราชินีหรือเหรียญ คุณจะมีโชคนะคะ คุณจะได้กลับมาชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คนมีคู่แล้วหรือยังไม่มีคู่นะคะ ฟ้าหลังฝนยิ่งสวยยังยังสวยงามเสมอสำหรับคุณสำหรับคนที่มีพลังงานบวกสำหรับคนที่บวกคิดบวกไม่ท้อแท้กับชีวิต ชีวิตมีให้เราสู้นะคะ ทุกคนจ๋าชีวิตให้เราสู้ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร คุณต้องสู้เท่านั้นนะคะ ทุกคน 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 เราพูดเสียงดังไม่ได้ค่ะ มันมันค่ำแล้ว มันกลางคืนแล้วนะคะ ญาติเดี๋ยวญาติตะโกนมาด่านะคะ ทุกคน <laughs> ญาติตะโกนมาด่านะคะ คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต The Wheel of Fortune เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้นะคะ ชีวิตได้เปลี่ยนไปแล้ว ความมั่งคั่งกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใด ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเอง กอดตัวเอง เวลาตอนเช้านะ เราจะบอกเสมอว่าให้คุณกอดตัวเองให้มั่นนะคะ รักตัวเองนะคะ ชมตัวเองว่าสวยว่าหล่อว่ามีความสุข Manifest ว่าฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนโชคดีนะคะ ฉันจะยิ้ม ฉันนี่แหละ เป็นฉันนี่แหละคือฉันเท่านั้นพอ ฉันนี่แหละคือคนโชคดีที่สุดในโลก พูดอย่างนี้ทุกวันทุกวัน ฉันคือคนโชคดี ฉันได้รับเงิน สามสิบ ล้าน ฉันคือฉันเท่านั้นพอ ใครจะมาว่าอะไรฉันยังไง นี่คือตัวฉันนะคะ นะคะ การงานนะคะ คุณจะมีนะคะ ความขัดแย้งกับการงานก็คือบางคนนะคะ ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ถ้าเกิดความขัดแย้งกับเรื่องเพื่อนร่วมงานนะนะคะ ให้คุณถอยออกมา อย่าไป อย่าไปเสียเวลาต่อล้อต่อเถียงกับเขา ให้คุณนิ่งสงบสักห้าหรือสิบนาทีค่อยเดินกลับไปหา ถ้ามีความแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ หรือว่าถ้าคุณทำงานคนเดียวอ่าคุณก็อาจจะทะเลาะกับงาน คุณมีคู่แข่ง สมมุติว่าแบบ อ่ายกตัวอย่างแม่หมออย่างเงี้ยค่ะ ขายเสื้อผ้าขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ใช่ไหม เราก็มีคู่แข่งเยอะ เราก็อย่าเอาแบบ อย่าไปซื้อของมาเยอะ เราเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่แบบว่า ช่วงนี้ใช่ไหม มันปิดเทอมใช่ไหม เราก็มาขายแบบว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ สายเสื้อผ้าช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไลฟ์ขายของมันก็เป็นอะไรที่สนุกนะทุกคนนะคะ เดือดแล้วม นะคะ อยู่ดีๆ The Lover ก็ออกมานะคะทุกคนนะคะ อยู่ดีๆ The Lover ก็ออกมา คุณจะได้เจอคุณรักด้วยนะคะนะคะ อยู่ดีๆ คุณก็จะได้เจอรักแท้นะคะ รักแท้เป็นชาวคนไหนคะ แน่นอนนะคะ อยู่ดีๆ ก็ออกสี่เหรียญนะคะ คุณนะคะ ถ้าใครมีคู่รักแล้วนะคะ คุณอาจจะเกิดความขัดแย้งกับแฟนคุณก็ได้ แต่ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะคะ นะคะ คุณจะเจอคู่รักเป็นชาวต่างชาติดวงความรักมาแล้วนะคะ การเงินก็เข้ามาเมื่อคุณได้ทรัพย์ก้อนโตก้อนนี้นะคะ เมื่อคุณมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ คุณจงรู้จักบริหารจัดการด้านการเงินให้ดี แบ่งสัดแบ่งส่วนนะคะ อย่า อย่านำมาใช้แบบว่าฟุ่มเฟือยเหมือนเรารู้บางคนน่ะใช้เงินไม่เป็น ให้เงินใช้ตัวเองนะคะ ให้เงินใช้ตัวเองนะคะ มันก็เลยแบบว่าทำให้คุณน่ะ อ่า รู้สึกว่าขัดสนนะคะ ต่อไปนี้คุณจะไม่ขัดสนแล้วจ้า คุณเป็นทั้งราชินีถือเหรียญแล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐีนีเข้ามาหาคุณแล้วจ้า ตายแล้ว แล้วก็ห้าเหรียญออกมายังไงเนี่ยนะคะ ห้าเหรียญบางคนนะคะ บางท่านก็ยัง ยัง เขาเรียกว่าบางท่านก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะ ทุกคนขัดสนอยู่นะคะ บางท่านก็เกิดภาวะสภาวะ อ่า หมุนเงินไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนะคะ ทำขอตีความหมายขาดแคลนค่ะ จะหลุดพ้นไหมคะ ความขาดแคลนนะคะ จะหลุดพ้นไหมคะ ความขาดแคลนขอตีความหมาย The Fool นะคะ หลุดพ้นแน่นอนนะคะ เขาเราถามว่าจะหลุดพ้นความขาดแคลนไหม มันขึ้น The Fool ก็คือหลุดพ้น คุณได้เป็นอิสระจากความขาดแคลนแน่นอนนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตดั่งเช่นคุณอยากใช้นะคะ ที่ผ่านมาจงมองหรือว่าเขียน Manifest ทุ่งแบบ Manifest ก็คือการจินตนาการนะคะ กฎแรงดึงดูดจักรวาล Manifest ว่าเรารวย เรามีเงิน เรามีบ้าน เรามีคอนโด เรามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ใจเราปรารถนานั่นแหละค่ะ เราเรียกว่า Manifest นะคะ อ่า แปดนะคะ แปดถ้วยหมายความว่านะคะ คุณได้เดินออกมาจากจุดที่มันแห้งแล้ง จุดที่มันหมด passion แล้วนะคะ บางคนยังไม่เดินออกมานะคะ ก็ได้เดินออกมาแล้วนะคะ ออกมาจากแบบว่าจุดที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ จุดที่มันแบบ อึดอัดใจเมื่อไหร่ที่ หรือว่าเมื่อไหร่ที่คุณฟังแม่หมอแล้วคุณอึดอัดใจนะคะ หรือว่าหายใจไม่ออกอย่างเงี้ย ให้คุณข้ามไปเลยนะคะ ทุกคนอย่าทนฟังนะ นะคะ คุณจะไม่ได้อย่างที่หวังบางทีอ่ะ คุณหวังอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆมาก แต่คุณอาจจะได้แบบ ได้เป็นที่นาที่ไร่หรือว่าคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเปรียบเทียบนะคะ แต่ว่าได้แน่นอนแต่ว่าจะไม่ได้ดังที่หวังแค่นั้นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ชัยชนะนะคะ ชัยชนะก็คือเจ็ดไม้เท้าการต่อสู้ของคุณ คุณได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ คือการต่อสู้บากบั่นนะคะ คุณไม่ยอมแพ้ คุณเป็นนักสู้ตัวยงเลยนะคะ คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเลยนะนี่ แล้วคุณความไม่ยอมแพ้คุณก็คือ ลาภก้อนโต นี่คือสิ่งที่หลวงปู่ดูให้คุณให้รางวัลกับคุณ นี่คือพรจากหลวงปู่ดูนะคะ คุณจะได้โชคก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ ทับห้าเหรียญไปเลย นี่แน่นะคะ ทับห้าเหรียญไปเลยนะคะนะคะ คุณจะมีโชคแน่นอนจ้าภายในเดือนมิถุนายนนี้เลยโชคก้อนใหญ่ด้วย คุณจะได้เป็นมหาเศรษฐี ความเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยมันแล้วแต่บุญธรรมกรรมแต่งนะคะ ทุกคนบุญเยอะบุญน้อยนะคะ คือ The Sun The Sun โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆมาให้คุณแล้ว คุณได้เดินออกมา คุณได้ใช้ชีวิตที่ดีแล้ว เดอะ ทุกคน เราแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะ The Sun โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จ แสงสว่างของคุณมาอีกครั้งแน่แล้วนะคะ เดือนมิถุนนี้แหละทุกคน ให้คุณได้ถูกเลขลอตเตอรี่เป็นพันพันล้านตามที่คุณปรารถนา ใครปรารถนาแฟนก็ขอให้ได้แฟนตามที่ต้องการนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ ใครปรารถนาเงินก้อนโตเพื่อมาปิดหนี้ปิดสิน ก็ขอให้คุณได้ตามที่ปรารถนาเหมือนแรนดอมนี้เลยนะคะ เพราะอุปสรรคคุณหมดไปแล้ว การเงินที่ขัดสนข้นแค้นของคุณหมดไปแล้วจ้า Temperance คุณได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอน Temperance กับ The Wheel of Fortune โชคลาภกำลังมาหาคุณแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอน คุณจะได้รับทรัพย์ก้อนโต คุณจะมีความสุขจาก The Moon ที่จากที่เป็น The Moon กลายเป็น The Sun เห็นไหมคะ ความมืดมืดมิด ฝนตก ฝนตกครั้งคืนชั่วข้ามคืนมันไม่ได้ตก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้คะ แล้วพระอาทิตย์ก็ขึ้นแบบสดใส ขึ้นแบบ ไม่มีวันที่จะตกนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่รักทุกคน นะคะ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากสิ่งที่ขัดสนจากความขัดแย้งบางคนนะคะ ขัดแย้งกับที่ทำงาน เมื่อคุณเดินออกมานะคะ หรือขัดแย้งกับตัวเองนะคะ สิ่งที่ไม่หวังนะคะ สิ่งที่มันทำให้คุณเศร้าสร้อย จงทำตัวให้เบิกบานนะคะ timing ของคุณมาแล้วค่ะ โอ้ยดีใจด้วยนะคะ ทุกคนดีใจจริงๆ ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ นะคะ ขอให้ทุกคนได้รับแรนดอมนี้เต็มๆเลยนะนะคะนะคะ ชีวิตใหม่ฟ้าใหม่ของคุณได้เปิดแล้วนะคะ การงานนะคะ เปลี่ยนแปลงด้านการงาน การงานมีความมั่นคง คุณจะมีลูกน้องที่ดีนะคะ จากที่แบบว่าความขัดแย้งกับ เรื่องการงานด้วยความที่คุณเป็นนักสู้ คุณเป็นสู้ สู้ไม่ถอย คุณจะเจอคนที่ดีๆเข้ามาหาคุณ มาชี้แนะแนวทางให้กับคุณในด้านการงานด้วยนะคะ นะคะ คุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะคะ เดอะเดท ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชีวิตคุณที่มันเศร้าสร้อยที่มัน เขาเรียกว่าอะไรที่มันแบบโอ้โหแบบ คุณเคยเห็นที่แบบว่าเขาเรียกว่า มันแบบหนักหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเราเราดูแรนดอมนี้นะคะแต่แต่จากนี้นะคะ The Death มันได้จบลงแล้วนะคะความขัดสน ทั้งการการเงินนี่แน่ๆเลยเพราะว่ามันขึ้นห้านะคะห้า ห้าเหรียญนะคะชีวิตคุณได้เริ่มใหม่แล้วนะคะทุกคนมันได้เปลี่ยนไปแล้วมันขึ้น The Death นะคะชีวิตใหม่ไฉไลกว่าเดิมคุณหลวงปู่ดูมาให้โชคแน่นอนนะคะจง ท่องคาถามหาจักรพรรดินะคะแล้วก็ขอปู่นะคะขอให้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ได้รับทรัพย์ก้อนโตอะไรเงี้ยการเงินเปิดดวงเปิดชีวิตเปิดอะไรเงี้ยอุปสรรคที่ผ่านมาขอให้ปู่ช่วยช่วยปัดเป่าอุปสรรคออกจากตัวลูกด้วยอะไรเนี้ยลูกขอทำงานนะคะทำลูกขอทำงานเป็นลูกศิษย์ของปู่อะไรเงี้ยค่ะนึกถึงปู่เยอะๆนะคะ นะคะนึกถึงปู่เยอะๆที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคหนักหนาตั้งแต่เด็กแล้วคุณเผชิญปัญหาตั้งแต่เด็กเลยบางคนนะคะเป็นคนสู้งานสู้การตั้งแต่เด็กเลยนะคะต่อจากนี้คุณจะเจอแสงสว่างแล้วจ้านะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะคะเพราะมันขึ้น The Death นะคะ The Hangman นะคะ The Hangman ก็คือการรอการรอแบบ รอแบบทรมานนะแต่มันขึ้น The Death The Death ก็คือการจบแล้วเกิดใหม่นะคะความขาดแคลนหมดไปจ้านะคะความขาดแคลนซึ่งใครๆก็ไม่อยากได้แต่มันก็ต้องเจอไม่เจอวันนี้นะคะก็เจอแล้วก็ความขัดแย้งทางด้านการงานนะคะบางคุณเหนื่อยท้อกับงานอยากลาออกจากงานแต่ถ้าเราลาออกไป บางคนบอกแต่ถ้าเราลาออกไปเราจะทำอะไรล่ะอะไรเงี้ยบางคนก็คิดแบบนี้นะคะก็คิดวิเคราะห์เยอะๆนะคะอ่ะสิ่งที่ไม่คาดหวังคุณก็จะได้มานะคะอย่ารอเมื่อเรารอมันยิ่งห่างไกลความขาดแคลนนะคะกฎของความขาดแคลนไอ้เจ้าความขาดแคลนความขัดสนเนี่ยค่ะ ยิ่งเรารอมันยิ่งห่างไกลยิ่งเราอยากได้มันก็มาไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทำตัวไม่ต้องรอมันค่ะอะไรจะเกิดก็เกิดให้พูดว่าช่างแม่มันเมื่อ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 ถึงทางตันให้พูดคำว่าช่างแม่มันปล่อยวางนะคะแล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณจ้า นะคะคุณมีปัญหาเรื่องงานนะคะคุณมีปัญหาเรื่องงานแน่นอนล้านล้านเปอร์เซ็นต์ ชีวิตนี้คุณคุณเป็นทั้ง The Star The Sun มาช้าแต่มานะนะคะเพราะว่านะคะคุณเจออุปสรรคมากมายคุณเดินออกมาจากนะคะจากสิ่งที่คุณรักนั่นแหละแต่บางทีมันหมด passion แล้วแล้วคุณเดินออกมาคุณเจออุปสรรคมากมายนะคะทั้งความขาดแคลนทั้งด้านการงานการเงินนะคะเจออุปสรรคต่างๆนานาแต่คุณยืนได้ด้วยตัวเองขนาดนี้ถือว่าคุณเก่งที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ที่คุณยังมีซื้อข้าวซื้อน้ำกิน The Wheel of Fortune สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง The Wheel of Fortune เกิดขึ้นแบบนี้ทุกคนกับ The Sun คุณว่ามันเจ๋งไหมล่ะนะคะสิ่งดีๆแค่ไพ่ แค่ไพ่แค่เนี้ยก็ดีแล้วนะคะแล้วก็อะไรคะแล้วก็อะไรคะนะคะความสุขกำลังจะมาไงคะนี่คือความสุขหนึ่งหนึ่งถ้วยความสุขความรักหนึ่งเหรียญ นะคะคุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระแน่นอนหลังจากที่ขาดแคลนนะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะในชีวิตจะเกิดขึ้นเงินไหลนองทองไหลมานะคะเงินไหลนองทองไหลมานะคะใช้ความรู้และสติปัญญาของคุณมาจัดการค่ะราชาถือไม้เท้านะคะคุณจะอยากจะเปิดโรงงานคุณก็ได้เปิดนะคะเป็นถึงราชาถือไม้เท้าเลยนะคะทุกคนคุณจะมีหุ้นส่วนเข้ามานะคะเข้ามานะคะ support มีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณแน่นอนมีมิตรที่ดีมีคนรักแต่ว่า The Lover เราขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน เราจะบอกว่าเมื่อคุณได้ได้ทรัพย์ก้อนโตนี้มานะคุณต้องรู้จักหวงแหนเงินรักเงินนะคะไม่งั้นเงินจะหนีหายไปจากคุณอีกคุณต้องเพราะว่าเงินก้อนนี้อาจจะเป็นก้อนสุดท้ายที่คุณได้รับจากหลวงปู่ก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ออกบอกว่าให้คุณรู้จักใช้เงิน เงินที่ปู่กำลังจะประทานให้คุณเนี้ยนะคะ เป็นเงินของคุณนั่นแหละ แต่หลวงปู่บอกว่าคุณต้องจะรู้จักบริหารเงินให้เป็น ไม่นั้นนะคะ ปู่จะไม่ช่วยนะคะ ให้คุณน้อมรับเลยนะคะ ทุกคนนะคะ การงานก็มีความมั่นคงมั่งคั่งนะคะ การงานไม่ต้องห่วงการงานดีเลิศค่ะทุกคน การเงินนี่แหละค่ะ นี่คือเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคะ แสงสว่างของคุณเกิดแล้วนะคะ ชะตาดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว Temperance มีการได้บางคนจะได้รถได้บ้านเลยนะคะได้รถได้บ้านได้ชีวิตใหม่ เจอคนรักใหม่ คนรักมาอับอุปถัมภ์ค้ำชู ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ ชีวิตก็มีแต่ความดี แล้วคุณจะมีน้องนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วนะคะ เปิดโรงงานได้เลยจ้า เปิดโรงงานเตรียมตัวได้เงินก้อนนี้มานะคะ เตรียมตัวเปิดโรงงานได้เลย ถ้าได้เงินก้อนนี้มานะคะ ทุกคน นะคะ ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ทั้งสิ้นหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณมาดูแรนดอมนี้นะคะ ขอให้คนที่มาดูแรนดอมนี้นะคะ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์หมดอุปสรรคนานา ให้รับแต่เงินก้อนโตโชคลาภ ให้มีแต่แสงแสงสว่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้เปลี่ยนแปลงตามคลิปนี้ ค่ำคืนนี้ขอทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ นะคะ อย่าลืมสวดมนต์ให้กับหลวงปู่ดูนะคะ นะคะ คาถามหาหาจักรพรรดิค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะ บ๊ายบาย see you ค่ะ สวัสดีค่ะ